หลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าเฮ้ยน้องวันใหม่อยู่ไหนล่ะทำไมไม่ไม่พาน้องน้องวันมาด้วย วันนี้ไม่ไม่มีน้องวันใหม่ไม่อยากดูเลย ครับสวัสดีครับผม ครับผมหน่องธนานะฮะตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ช่อง Tana and Everyhis นะครับคือตอนนี้ผมมานั่งทำอะไร ผมมานั่งพูดอะไร เรียกว่าการเป็นการทำ คิว แอนด์ เอ ให้กับตัวเองนะครับก็คือเหมือนกับผมไม่เคยมานั่งพูดเลยว่าช่องเนี่ยมันเรียกว่ามีที่มายังไง หรือว่ามีความหมายว่ายังไงกับชื่อว่า Tana and Everyhis นะครับก็คืออาจจะมีการบอกไปแหละอาจจะบอกไปตามช่องทางของสื่อต่างๆนะครับแต่ว่ายังไม่เคยมานั่งพูดในช่องเลย ก็ที่มาของชื่อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันคือผมก็นั่งคิดแหละนั่งคิดมานานว่าชื่อมันจะต้องเป็นประมาณไหนดี ผมก็จะมองภาพโดยรวมว่าคลิปเนี้ยมันจะมีเกี่ยวกับอะไรบ้าง อยากจะพาไปไหนบ้าง อยากทำอะไรบ้าง ผมมองว่ามันเป็นแบบเรื่องของส่วนรวมล้วนๆเกี่ยวกับตัวผม เอาผมเป็นแกนกลาง แล้วให้สิ่งรอบๆตัวผมเนี่ยมันคืออะไรก็ได้ ผมก็เอ๊ะคิดว่ายังไงดีวะ ธนาที่แรกสุดเลยนะจะเป็นว่าธนา and friend ก็คือแบบผมกับเพื่อนๆ แต่ผมมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมันอาจจะแบบเรียกว่าเจาะจงเกินไปหรือเปล่า ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเป็นธนากับสิ่งรอบๆตัวผมก็คือธนา and overall and everything อะไรพวกเนี้ยผมก็มองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าชื่อเนี่ยมันธรรมดาเกินไป มันอาจจะแบบไม่ติดหูหรือเปล่า ผมก็เลยตั้งคิดขึ้นมาว่าธนากับอะไรของเขา หรือว่าธนากับทุกๆสิ่งของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เลยตั้งชื่อมาว่าเอ๊ะธนา and Everyhis ดีไหมซึ่งจริงแล้วเนี่ยคำว่า Everyhis เนี่ยมันมีความหมายไหมมีนะ แต่ว่ามันถูกหลักไหมมันอาจจะไม่ถูกเพราะว่า every เนี่ยมันอาจจะเป็น everything everywhere แต่ว่ามันจะไม่มีคำว่า every his คือคำว่า his เนี่ยซึ่งแปลว่าของเขาผมก็จับเหมือนกับจับยัดเข้ามาใส่เลย คือด้วยความที่การตั้งชื่อเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ต้องมีความหมายหรือลักษณะที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับผมก็อ่ะจับใส่แม่งเลยธนา and Everyhis คือธนากับทุกๆอย่างของเขานะฮะก่อนอื่นนะบอกที่มาไม่ใช่ว่าที่มาของชื่อนะที่มาของการทำคลิป คือมันเริ่มต้นจากการที่จริงๆแล้วมันจะมีกลุ่มแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่แบบเหมือนกับอยากจะดูการติดตามการเคลื่อนไหวของผมกับคนในบ้าน อยากจะให้ผมพาเหมือนกับที่บ้านไปไหน อยากจะดูว่าผมกับที่บ้านเนี่ยไปกินอะไรกันบ้าง นอกจากที่เห็นใน ไอ จี แล้ว คนอยากดูผมไปส่งวันใหม่ อยากดูว่าการที่ผมไปส่งวันใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ขั้นตอนคือยังไงบ้าง ผมไปส่งเสร็จปุ๊บแล้วผมมาทำอะไรต่อ ผมก็เลยจึงเกิดเป็นคลิปแรกขึ้นมา เรื่องคลิปที่ไปส่งวันใหม่ ก็จะเป็นว่าผมไปส่งวันใหม่เสร็จปุ๊บตื่นมากี่โมง ออกจากบ้านกี่โมง ส่งกี่โมง หลังจากนั้นผมก็ถ่ายเรื่อยเลย ถ่ายเรื่อยเปื่อยเลย มีผมกับวันใหม่ ผมกับที่บ้าน พาไปเที่ยว พาไปนู่น พาไปนี่ จนวันหนึ่งผมคิดว่าเฮ้ย น่าจะแบบต้องมีคอนเทนต์อะไรที่มันเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ทำบ้าง ผมก็โอเค ไปอยู่กับที่ที่หนึ่ง แต่ว่าที่สิ่งที่สำคัญจากการที่ผมเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ คือโดยช่วงประมาณปีนึงที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆคลิป มวลคลิปโดยรวมเนี่ยสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีน้องวันใหม่ด้วยนะฮะ ก็คือจะเข้ามาถ่ายการทำอาหาร การเล่นเกม การพาออกไปนู่นไปนี่ มันก็จะเป็นการหาคิวให้น้องว่าเฮ้ยต้องถ่ายวันเสาร์อาทิตย์นะ หรือถ่ายตอนปิดเทอมเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าน้องไม่ว่างเราก็เอาน้องเข้ามาถ่ายไม่ได้ แล้วพอเราคิดว่าเออหลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าเฮ้ยน้องวันใหม่อยู่ไหนล่ะทำไมไม่ไม่พาน้องน้องวันใหม่ด้วย วันนี้ไม่ไม่มีน้องวันใหม่ ไม่อยากดูเลย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องบอกเลยว่าน้องเขาจะมีการเรียนพิเศษด้วย เรียนเปียโนด้วยเรียนเรียนพิเศษเลขเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลยมันทำให้ต้องบอกเลยว่าเวลาของน้องเนี่ยอาจจะน้อยลง ผมเลยแบบเออยังไงดี ซึ่งผมก็ได้อ่านคอมเมนต์แหละ ไม่ใช่ว่าผมละเลยนะ ผมก็โอเค ถ้าเกิดว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีบจับน้อง รีบจับวันใหม่เนี่ยมาถ่ายด้วยทุกครั้งนะครับ อย่างเช่นนะตอนนี้ วันใหม่ วันใหม่ มานี่หน่อยสิ วันนี้คือวันเสาร์นะครับ วันเสาร์คือวันหยุดเรียนณตอนนี้น้องยังไม่เริ่มเรียนพิเศษ เดี๋ยววันนี้มีเรียนพิเศษอีกไหมด้วยความที่วันใหม่เนี่ยก็เหมือนกับเรียนเยอะ เรียนเสริมเยอะทำให้บางทีน้องก็อาจจะแบบไม่รู้ว่าวันนี้ตัวเองเรียนอะไรบ้าง ก็จะมีรู้ก่อนเรียนหนึ่งชั่วโมงอ่ะวันนี้ถึงเวลาเรียนแล้วใช่ไหม เออ ก็อย่างที่บอกนี่แหละครับ วันนี้น้องวันใหม่ว่างอ่ะโผล่มาไหมโผล่โผล่มา แต่ว่าอาจจะแบบ ก็จะโผล่มาแวบๆบ้างอะไรอย่างนี้เป็นปกติอ่ะหมดประโยชน์ละเอาไปณตอนนี้ไปอ่ะคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับตัวผมมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าอาจจะมีน้องน้อยลง โดยคอนเทนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาโฟกัสที่ผมมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะมีนิดนึง คือผมอาจเหมือนกับด้วยความที่ผมเห็นระหว่าง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้แล้วว่าเฮ้ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง มีคนแนะนำอะไรมาบ้าง ผมก็อยากจะเหมือนกับเปลี่ยนแปลงบ้างไปในทางที่เหมือนกับมันมันดีขึ้นอย่างที่มีคนแนะนำมา อาจจะแบบโตขึ้นแล้ว มีคอนเทนต์ที่มันโตขึ้น อาจจะแบบพาไปทำอะไรที่มันดูโตขึ้น น่าสนใจมากขึ้น เข้าถึงง่ายมากขึ้นนะฮะตรงนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมส่วนใหญ่อาจจะอยากดูมากขึ้น แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าก็ไม่ใช่ว่าทิ้งน้องไปเลย มันก็จะมีน้องส่งน้องมาเพิ่มความน่ารัก เสริมความน่ารักลงไปในคลิปด้วยนะครับผมก็ต้องขอบคุณที่ยังยังเอ่อทุกคนที่ยังรับชมยัง support ช่องของผมอยู่นะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณคือต้องบอกว่าคอมเมนต์ต่างๆที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยพี่หน่องมากดหัวใจทุกคอมเมนต์เลยว่ะหรือหรือแบบบางคนก็แบบเฮ้ยมีทีมงานมากดเปล่าวะซึ่งจริงๆผมอ่ะอ่านทุกคอมเมนต์ในนั้น ผมเป็นคนกดเองหมดทุกอันกดไลค์กดกดหัวใจกดทุกอันเอง คือผมจะมองเห็นว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้าง มีข้อที่ผมต้องแก้ไขตรงไหนบ้าง ตรงไหนเป็นคำรับชมอ่ะผมก็เก็บเอาไว้ในใจ ตรงไหนที่เป็นข้อบกพร่อง บางทีมันก็อ่านแล้วมันก็แบบเฮ้ยมันก็จึกนะ แต่ผมก็ไม่อยากที่จะไปตอบโต้อะไรผมแค่กดไลค์กดหัวใจให้เสร็จปุ๊บผมก็จะเอาสิ่งที่เขาติ หรือแม้กระทั่งว่าเรียกว่าอาจจะมีแบบด่าเลยก็มี ผมก็อ่ะเก็บไว้เก็บไว้ตรงไหนไม่ดีเราเอาไปแก้ ส่วนตรงไหนที่ว่าเราคิดว่าเฮ้ยเขาด่าเราแต่เราคิดว่าเราทำดีแล้วเราไม่ผิดอ่ะอันนั้นก็เรื่องของคุณ เพราะว่าเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปรับคำด่าของทุกคนมาเก็บเอาไว้ให้เราแบบมานั่งคิดเยอะอะไรอย่างนี้ เราเลือกที่จะรับสิ่งดีๆดีกว่า สิ่งดีๆเข้ากับตัวดีกว่า สิ่งไหนไม่ดีเป็นคำติชม เราพร้อมแก้ไขครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์ทั้งหลายนะฮะที่เข้ามาเรื่อยๆนะฮะตลอดระยะเวลา สอง ปีนี้นะครับนี่ผมพูดเหมือนผมจะเลิกทำช่องแล้วไม่ใช่นะฮะผมก็ต้องยังยังต้องทำต่อไปนะครับในเมื่อเขาจ้างเราแล้วแล้วก็พร้อมที่จะทำให้เขาดีที่สุด ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะ support ผมต่อไปนะครับผมแล้วก็ รับชมให้กำลังใจมีอะไรแนะนำติชมกันได้เสมอครับในคลิปในคอมเมนต์หรือส่งข้อความมาก็ได้ผมก็พร้อมที่จะเฮ้ยบางเรื่องที่คอนเทนต์บางเรื่องที่แบบผมแบบอาจจะนึกไม่ถึงคุณส่งเข้ามาก็นั่นแหละผมก็พร้อมที่จะรับคำแนะนำของทุกคนนะครับผมร่วมนะฮะร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้กับผมนะครับแล้วก็น้องวันใหม่นะครับแล้วก็เพื่อนๆของผมแล้วก็ทุกๆคนรอบๆตัวผมนะครับร่วมกันกดนะฮะกด subscribe นะครับผมช่วยกันฮะถึงล้าน sub นะฮะผมจะยินดียินดีถึงล้าน sub มีอะไรณตอนนี้ยังคิดไม่ออกน่าจะมีแน่นอนมีการอาจจะมีแบบ meeting เล็กๆหรือการแจกรางวัลหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าผมบอกเลยว่าตอนที่ผมเริ่มทำอ่ะล้าน sub มันเยอะมากเยอะมากๆเลยนะผมคิดว่าผมทำโอ้โหเราจะไปทำไปถึงมาว่าคือตอนแรกแค่แค่แสน sub ผมโคตรดีใจแล้วผมก็มองว่าเออณตอนเนี้ย goal ผมในการทำ YouTube จริงๆน่ะผมมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดถึงล้าน sub อะถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วนะถือว่าเป็นนิพพานของผมแล้วนะเพราะว่าจากช่องเล็กๆช่องหนึ่งที่แบบเฮ้ยทำแล้วคนติดตามมาเรื่อยจนณตอนนี้ประมาณ สี่แสนกว่า sub แล้วนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับดูเสร็จปุ๊บถ้าเกิดชอบกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับฝากทุกคนด้วยส่วนณตอนนี้นะฮะมาเริ่มการเปลี่ยนแปลงใหม่ของผมแล้วผมก็จะมีแบบอาจจะแบบมีทีมงานใหม่อย่างตากล้องนี้ผมก็ยืมมายืมตากล้องเข้ามาไม่ใช่ยืมกล้องนะยืมตากล้องเลยนะยืมตากล้องเข้ามาแล้วก็มีเอ่อเรื่องของคนตัดต่อเอ่อทีมงานโน่นทีมงานนี่ผมก็เหมือนกับหาหาได้เรื่อยๆครับตอนนี้ก็เหมือนกับกำลังดูอยู่ได้มั่งแล้วไม่ได้บ้างก็อย่างนี้ผมตอนนี้ผมจริงๆผมก็ยังเปิดรับนะฮะเปิดรับทีมงานนะฮะในบางส่วนถ้าเกิดว่าสนใจเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมจะลองขึ้นเอ่อเรียกว่ารายละเอียดเอาไว้ในให้ใน description ด้านล่างนะครับผมยังไงไปเปิดดูติดตามกันได้ครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมก็อยากสรุปมาตรงนี้เลยนะฮะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของช่องในการทำแนวทางต่างๆนะฮะผมแล้วก็ต้องเอ่อเรียกว่าขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support คอยสนับสนุนช่องนี้มาตลอดนะครับผมเอาไว้เดี๋ยวมีคลิปอะไรให้ดูที่มันแปลกแตกต่างออกไปรอรับชมได้เลยครับฝาก subscribe ให้ด้วยนะครับผม